นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน จริยธรรมนำคนให้พ้นทุกข์ สังคมสุขเพราะร่วมมือถือศักดิ์ศรี เป็นมนุษย์เลิศกว่าสัตว์ในปฐพี คุณความดีชี้ชัดพัฒนา จากบทประพันธ์นี้ ชี้ให้เห็นว่าจริยธรรมเป็นสิ่งจำเป็นต่อการอยู่ร่วมกันของคนในสังคม ซึ่งในสังคมยุคปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่หาได้ยากเหลือเกิน ทั้งนี้เนื่องมาจากค่านิยมและความต้องการที่ผิดๆจากสิ่งที่เรียกว่าวัตถุนิยม หลงมัวเมากับสิ่งที่ไม่ใช่ความสุขที่ยั่งยืน จากข่าวรายวัน การทุจริตคิดชั่ว มั่วยาเสพติด มีให้เห็นอยู่เป็นประจำ ข่าวการใช้ความรุนแรง ฆ่าแกงกัน ทั้งในหมู่ญาติพี่น้อง คนสนิทใกล้ชิดกัน แม้กระทั่งพ่อแม่ผู้มีพระคุณ ก็ยังไม่ละเว้น ความชั่วทั้งหลายนั้น เป็นภัยต่อชีวิต เป็นพิษต่อความสงบสุขของสังคม ดังนั้น การที่จะทำให้สังคมเราอยู่ร่มเย็น คือการนำเอาจริยธรรม ข้อสุจริตมาปรับใช้นั่นเอง สุจริตนั้นมี3ประการคือ ประการที่1 กายสุจริต คือการทำดีทางกาย เช่น การไม่ฆ่าสัตว์ ตัดชีวิต หรือการไม่เบียดเบียนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้คือหลักประกันความปลอดภัย ทำให้สังคมสงบสุข สังคมใดไม่มีคนโกง สังคมนั้นย่อมมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ คนขี้โกงย่อมเป็นที่รังเกียจของสังคม ครอบครัวเข้มแข็งชาติก็มั่นคง ประการที่2 วาจาสุจริต คือไม่พูดโกหก ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดยุแย่ให้คนอื่นๆทะเลาะผิดใจกัน ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดคำที่ทำให้ผู้ฟังเจ็บใจ ไม่พูดในสิ่งที่หาประโยชน์ไม่ได้ คำพูดเปรียบเสมือนทั้งน้ำผึ้งและยาพิษ พูดดีเป็นสีแก่ตัว พูดชั่วก็จะมัวหมอง คำพูดนั้นก่อนพูดมันเป็นเจ้านายเรา พอพูดแล้วทุกคำพูดเราต้องรับผิดชอบ ดังนั้นควรคิดให้ดีๆก่อนจึงพูด ประการที่ ใจสุจริต คือ ไม่โลภอยากได้ของเขา ไม่คิดเอาแต่ได้ของคนอื่น ไม่พยาบาทปองร้ายเขา ดำรงชีวิตด้วยความถูกต้องดีงาม โดยเห็นว่าบาป บุญ คุณ โทษ มีผลจริง การทำดีหรือการทำชั่ว จะได้ผลตามนั้นแน่นอน ใจนั้นมีความสำคัญมาก เพราะใจสั่งกายกับวาจาให้ทำสิ่งใดก็ได้ ดังคำกล่าวที่ว่า ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว ดังนั้นการรักษาคุณธรรมจริยธรรม ไว้ในใจจึงต้องเร่งทำอย่างยิ่ง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคนจะต้องเร่งช่วยกันน้อมนำจริยธรรมดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น มาประพฤติปฏิบัติทั้งทางกาย วาจา และทางใจ เพื่อที่เราทุกคนจะได้มีชีวิตที่ปลอดภัย และสังคมไทยกลับมาเป็นสังคมที่น่าอยู่และสงบสุข ทุกคนดี สังคมดี เชิดชูชาติ ไม่ประมาทฝึกตน เร่งขวนขวาย ต้องซื่อสัตย์สุจริตทั้งใจกาย เราหญิงชายคลายทุกข์สุขนิรันดร์